ตัวนี้ไหมตัวใหญ่พร้อม กัดนี่ไรปะ เหมือนกัดไหล มันเป็นกัดกิน โอ้โอ้ ดอกสองดอกซ้อนนะครับ ใส่สวยเลย นี่นะครับ <coughs> เป็นช่อง รอยต่อคันนานะครับ นาเก่า ใส่ดีครับตัวนี้ เดี๋ยว gripper กันครับ นี่ครับ ใส่สวยเลย ครับ สองดอกซ้อนบอถึกนะครับ บ่น่ารอด บ่น่าพลาดเลยดอกนี้ ตัวบ่ได้น้อยเด้อตัวนี้ก็ได้ ไปได้ไงวะ ซ้ำไหม โอ้โห มันล่มเนาะครับปลาก็เลยบ่ค่อยแม่นปานใด แล้วเลยเด้สวบแล้วบ่เอาอีกเลยเด้ครับ นิสัยมันมาเบิ่งร่องนี่ครับข้างคันนา พังเอามาใส่ครับแต่บ่เอา ตัวที่สองก็บ่กัดอีกครับ มันเป็นแนวใดปลา เอาบ่ตัวคุณ ดัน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  ดันได้บ่เอานะครับ โอ้โห อืม อืม อยู่ในสุช่องน้อยๆอันนี้เนาะครับ อืม อยู่แบบนี้น้ำตื้นนะครับปลาน้ำใหม่ ขึ้นมาเล่นน้ำ น้ำช่องน้อยๆ นี่ครับเออ โอ้หลุดพอดี ทันครับ <laughs> หน่อยๆครับไปครับถ่ายภาพนิ่ง สุดยอดครับ